ก็จะมีคำถามขึ้นมาบ่อยๆว่า หลังจากปลูกไปแล้วนานเท่าไหร่จึงจะใส่ปุ๋ย นะครับ ความรู้เดิมนั้น ก็พบว่า เวลาที่เราปลูกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมีการรดน้ำทุกๆวันเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนจะมียอดใหม่ออกมาถ้ายอดใหม่ออกมาก็แสดงว่ารากเดินแล้วนะครับเขาก็จึงทำการที่จะ ใส่ปุ๋ยนะครับ ทีนี้คำว่าใส่ปุ๋ยนี้ก็ก็ไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยชีวภาพอะไรยังไงแต่ปัจจุบันนี้ก็แนวคิดก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับเขาก็บอกว่า เราสามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับหลังจากปลูกแล้วก็ใส่ไปได้เลยแต่ใส่น้อยๆนะครับใส่น้อยๆใส่บางๆนะครับอย่าให้เป็นอันตรายต่อต้นพืชนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ความคิดปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็คือปลูกแล้วก็สามารถที่บำรุงได้เลยอีกเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับที่ผมนำมา ให้ท่านทราบกันดูก็คือ นะครับหลายคนมองข้ามไปนะครับหลังจากที่เราปลูกไปเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือรากมันจะเดินได้ดีหรือไม่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นนั่นก็คือปัจจัยทางกายภาพที่เรานานๆครั้งก็มองเห็นนะครับถ้าหากว่ามี ลมพัดมาต้นมันก็จะไหวเอ็นโยกเยกไปมานะครับทีนี้การไหวเอ็นโยกเยกไปมานี้เราจะมองเห็นด้านบนเท่านั้นนะครับแต่สิ่งด้านล่างนี้เรามองไม่เห็น นะครับ ผมเคยจำได้ว่าตอนนั้นปลูกต้นมะเดื่อนะครับมะเดื่อฝรั่ง ในกลางแจ้งแล้วก็ไม่โตสักทีผมก็โพสต์ไปถามผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งนะครับส่งรูปไปให้ท่านดูเอาท่านก็บอกว่า รากมันสะเทือนเทือนเนื่องจากว่าลม กระแสลมเนี่ยพัดทำให้ต้นโยกไปโยกมารากมันสะเทือนต้นไม้จึงโตช้านะครับ วันนี้ผมก็เลยนำความรู้ที่ผมได้รับประสบการณ์นั้นนะครับมาบอกกับท่านผู้ชมหลังจากปลูกแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะปักหลักนะครับช่วยยึดต้นไม้เพราะต้นไม้นั้น ถ้ากิ่งข้างหรือกิ่งกระโดงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีมัน ไม่สมดุลกันมันอาจจะเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งและเวลาลมพัดเนื่องจากว่า ช่วงฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนนั้น มันก็เกิดกระแสลมได้เช่นเดียวกันนะครับไม่รู้ว่ามันจะแรงมากหรือแรงน้อยแน่นอนก็จะทำให้รากกระเทือนได้เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่า มันเอ็นไปอีกด้านหนึ่งเราก็ควรจะปักหลักนะครับเอาไม้แหลมนี่นะแหลมปลายซะแล้วก็ปักดักด้านตรงข้ามนะครับทีนี้การปักตรงนี้ก็ต้องดูว่ามันอยู่นอกตุ้มดินหรือเปล่านะครับการปักก็อย่าให้ปักในตุ้มดินนะครับให้ปักออกมาข้างนอกเมื่อเพื่อที่รากของมันนั้นจะได้ไม่เสียหาย ทีนี้ปักนานเท่าไหร่นะครับ ควรจะปักนานประมาณสักสองเดือนนะครับเหตุผลก็คือว่าเพราะว่าหนึ่งเดือนนี้รากก็คงจะเดินแล้วนะครับแต่ยังไม่มั่นคงเดือนที่สองก็คงจะแผ่กระจายไปได้มากขึ้นนะครับถ้ามากกว่านั้นมันเป็นผลอย่างไรนะครับท่านอย่าลืมนะครับว่าไม้ไผ่นี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ปลวกมันชอบ นะครับ ปลวกก็จะเข้ามากัดไม้ไผ่ที่เราปักตรงนี้ก็จะเป็นสาเหตุทำให้ต้นทุเรียนของเราตายได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราปักหลักสักระยะหนึ่งนะครับ ส่วนหัวข้อที่จะกล่าวไปก็เป็นหัวข้อที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลยนั่นก็คือหลังจากที่เรารดน้ำแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในฤดูร้อนอยู่เลยนะครับน้ำที่เรารดไปนั้นมันก็จะมีการระเหยการระเหยบริเวณผิวหน้านี้นะครับมันก็จะดึงน้ำออกไป นะครับจึงทำให้ความชุ่มชื้นในดินไม่สม่ำเสมอนะครับน้ำที่เรารดรดผิวดินเท่านั้นเองกว่ามันจะซึมลงไปข้างล่างก็ต้องใช้เวลาทีนี้เราจะทำยังไงให้มันเก็บความชื้นนี้ยาวนานนะครับถ้าหากว่าเรามีระบบน้ำก็คงดีไปแต่สำหรับคนที่ไม่มีระบบน้ำนะครับก็ต้องใช้หลักการเดียวกันก็คือหาวัสดุมาคลุม นะครับถ้าไม่คลุมเกิดผลอย่างไรนะครับถ้าไม่คลุมแล้วนะครับปริมาณน้ำมันก็ได้ความชื้นไม่สม่ำเสมอน้ำบริเวณผิวดินก็จะแห้งพอบริเวณผิวดินแห้งแล้วมันแข็งนะครับ เวลาเราลดน้ำน้ำก็จะไหลออกไปนะครับวิธีแก้ไขก็คือเราก็จะหาวัสดุทางการเกษตรนะครับ ถ้าหาอะไรไม่ได้เราก็ใช้หญ้าบริเวณแถวนั้นนะครับ มาใส่นะครับตรงบริเวณนี้ ก็รักษาผิวหน้าของมันให้ไม่มีความชุ่มชื้น นะครับสม่ำเสมอลักษณะนี้ ลดการระเหยของน้ำลงไป เราก็ปกคลุมบริเวณผิวหน้าดินนะครับการที่ไม้หลักก็ดี วัสดุคลุมดินก็ดีเหล่านี้มันก็จะช่วยให้ต้นไม้ที่ก็จะช่วยให้ต้นไม้ที่เราปลูกนั้นปลอดภัยระดับหนึ่งภัยมืดที่เรามองไม่เห็นอีกอันหนึ่งก็คือคนตัดหญ้า นะครับ ไม่ว่าตัวเราเองหรือคนที่เราจ้างมาตัดนะครับการมีหลักปักเอาไว้ ก็จะให้เขาสังเกตได้ว่าบริเวณนี้มีต้นไม้อยู่นะครับหรืออันที่สองก็คือถ้าหากมีเศษวัสดุเหล่านี้ซึ่งมันสีแตกต่างไปจากพืชสีเขียวเขาก็จะได้ระมัดระวังว่ามันมีต้นไม้แถวนั้นนะครับเขาจะได้ระมัดระวังปักหลักเรียบร้อยแล้วอย่าลืมผูกเชือกนะครับการผูกเชือกนั้น อย่างต่ำควรจะผูกประมาณสามจุดนะครับก็คือจุดบริเวณด้านล่าง จุดตรงกลางและก็จุดบริเวณตรงปลายนะครับ ถ้าหากว่ามันมีไม่ครบนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือเวลาลมพัดแล้วต้นมันจะหมุนนะครับหมุนก็ทำให้ปลายกิ่งนี้หักได้นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของการ ผูกต้นทุเรียนที่เราผูกกันหลักนะครับเราก็จะมัดอยู่ประมาณสามเปลาะนะครับ บางบางคนอาจจะสาม สี่แล้วแต่ระดับความความสูงนะครับแต่จุดสำคัญที่สุดก็คือบริเวณตรงนี้ก็ต้องโผล่ออกมานะครับโผล่ออกมาถึงแม้ว่าจะไม่มากนะครับ ก็พอได้รับแสงแต่ถ้ามากเกินไปแล้วก็ควรจะไม้ใช้ไม้ที่ยาวขึ้นนะครับเพราะว่า อยู่ๆนี้นะครับพรุ่งนี้มาดูนี่ยอดมันหักมันด้วนมันเกิดจากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาลมพัดแรงๆเรามาก็จะเห็นว่าอ๋อมันมีการโยกไปโยกมาแล้วก็ลมนี่ไม่ได้พัดไปทางเดียวนะครับมันเกิดการหมุนอะไรพวกนี้ก็จะทำให้ต้นไม้เรากิ่งไม้ของเราหักชำรุดเช่นเดียวกัน แล้วก็คือการประคองลำต้นให้มันตรงลองนำไปใช้ไปปฏิบัติดูนะครับ อ่าก็ผมเองก็นำหลักการนี้นะครับมาใช้ในสวนตัวเองเช่นเดียวกันได้ผลดีแล้วก็จึงนำมาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ร่วมกัน